สบายฟินเลย
สบายอยู่ นะครับ
ขออนุญาตนะอาจารย์
ที่หนึ่งอะไร
ใกล้หน่อย
ข้อที่หนึ่ง
ดึงนิ้วกลางจากดั้งจมูก กดหัวคิ้วนับ1 ถึง 10
แล้วปล่อยให้ทำใหม่สามครั้
มา พร้อมกูเลยแล้วขนาดนี้ดึงจากด้านจมูกมา
โทษนะคะ
ทำจริง
นิ้วอะไร
2 3 4 5 8 9 10นะตรงนี้เป็น
โทษด้วย
ศีรษะด้านหน้าตรงร่องตรงนี้ ก็รูดมาไป1 2 3 4
กด
7 8 9 10สักสามรอบ
โก้ชัด
โอเคไหม
ชัดเนาะ พี่โก้
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
แล้วก็ปูไตหน่อย โอเคไหม
แต่
คลาย
เรือลมดีแล้วมีคนรู้
สบายไหมอยู่
สบาย
ไม่ค่อยได้นวดหน้านะปกติ
ใช่
ต่อด้วยอะไรครับ
นิ้วชี้และนิ้วโป้งบีบหัวคิ้วทั้งสองข้าง
นี่คือหัวคิ้ว แล้วก็มา ถึงหางคิ้ว
ทำ
สามรอบนะประมาณบีบเนี่ย1 2 3 4 5ขยับ
1 2 3 4 5
สามช่วงก็มาถึงหางคิ้ว
1 2 3 4 5
นะครับทำทั้งสามรอบรอบที่สอง
3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3
หน้าแดง
นั่นเองท่านี้ ต่อด้วย
นิ้วโป้งดึงขึ้นดั้งจมูก
ไม่ต้องเก่งนะครูทู โฟกัสหน้าทูได้ไม่ได้ผล
หัวคิ้วมาขมับ
ก็อย่างนี้
โป้งนวดขมับ
สามรอบ
ก็ปื๊ดไล่ขึ้นมา
ว่าไปตาม ถึงว่า
ขมับ
อันนี้ก็ทำได้เลย
อันนี้หนูเคยทำ
รอบที่หนึ่งโอเคไหม ก็มาวนขมับสามรอบรอบที่สอง
ที่จริงมันต้องมีครีมด้วยไหมอาจารย์ครีม
ก็คือเป็นนวดเฉลยศักดิ์เขาไม่ได้นวดหน้านะถ้านวดหน้าต้องอีกแบบนึงใช่ไหมพี่นิ่ม
เอาแล้วนี่ต้องสอบไหมคะทานเนี่ย
ไม่แต่ว่าไปนวดที่นวดหัวนะพูดง่ายๆเอ๊ะนวดหัวหน่อยบางทีเขานวดครึ่งชั่วโมง เข้าใจไหมนวดชั่วโมงหนึ่งก็มีพวกนี้แหละเอาอยู่อย่างนี้แหละ
อ๋อ
อ่ะต่อไปคือท่าอะไร
นิ้วโป้งลูบลง
ดั้งจมูก ใต้ตาผ่านโหนกแก้ม
อืม
ข้างใบหู ทำไล่ลงมาถึงมุมจมูก
ก็คือไล่จากนี้ช่วงที่หนึ่ง ช่วงที่สองนี่คือมุมจมูกทำประมาณ3รอบ แนวนี้3รอบก็วาดตก
จับขา
เห็นไหม ไล่มาติ่งหูนี่
โหนกแก้ม
หนึ่งแนวที่สองก็ สองก็จะเป็นร่องใต้โหนกแก้ม ไล่มาติ่งหูรอบที่หนึ่งรอบที่สองก็ขึ้นมาจากนี้ใหม่ โอเคไหมใต้ตาเดนใต้ตา คืออย่างเงี้ยแนวนี้หนึ่งแล้วก็แนวที่สอง
ไล่ลงมาทีละหนึ่ง
โอเคไหม
ค่ะ โอ้ทำได้ทำได้
ทำเป็นแนวเหนียวเลย
รอบที่สอง
นี่คือรอบที่สาม
รอบที่สาม
อันนี้เขาเรียกนวดป่าน
โอเคไหม ต่อด้วย
นิ้วโป้งไหลเหนือริม
ปากบน จากมุมปาก
ซ้ายมาหู จากมุมปากขวามาหู
ทำสลับไปมา
ก็อย่างเงี้ยนะครับ นี่ไล่มาหูอันนี้แบ่งกึ่งกลางนะครับ ไล่มา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอเคไหม
ไปล้างงานมันยังดีเลยเนาะ
โอเคไหม
เป็นถุงเลยเนาะ
นี่คือไล่มาหู ต่อด้วย
กึ่งกลางระหว่างจมูกกับปาก
จากมุมปากสองข้าง มาข้างใบหูทำสามครั้ง
นี่คือมุมปากลากมา เห็นไหมมันไล่มานี่แล้วก็มามุมปาก ไล่มาพร้อมกันเนี่ย โอเคไหมหนึ่ง สองผู้หญิงในช่วงแต่งหน้าดูไม่ได้เลยเนาะ สาม โอเคไหม แค่นี้เองต่อด้วย
นิ้วโป้ง สองข้างลากจากจุดกึ่งกลาง
มาติ่งหูทำสามครั้ง
ก็เนี่ยเห็นไหมกึ่งกลางคางมาติ่งหู
เอาแบบแบ่งครึ่งแบ่งครึ่งลงมาเลย แล้วก็ลูบไปตามหน้าไปหา
จริงๆแล้วหมอต้องมีผ้าปิดจมูก โอเคไหมแค่นี้เอง ต่อด้วย
ปลายนิ้วทั้ง10บีบกระชับคางจากกลางคางถึงติ่งหูทำหนึ่งรอบ
ปลายนิ้วทั้ง10คืออย่างเงี้ย ครับ
ไปน้อย
หยุ่มหยุ่ม
จากเนี้ยไล่มา มาหามุมคางโอเคไหม แค่นี้เอง
ปลายนิ้วทั้งแปดกดใต้คาง จากกลางคางถึงติ่งหู
ก็คือปลายนิ้วทั้งแปดที่เป็นนิ้วโป้ง กึ่งกลางคางไล่มาดึง ตามมุมคาง ลง ถึงติ่งหู โอเคไหม บางที่เขาจะ วน คนนี้ก็ไม่ผิด เสร็จแล้วอะไรต่อไป
โป้งกับชี้นวดใบหู
สองข้างทำสามรอบ
อย่างเงี้ยคือมีนะครับอย่างเงี้ยอย่าให้มีเครื่องประดับบางทีมันโดน จริงๆแล้วประสาทหูนี่ไม่ต้องนวดเบานวดแรงๆให้มันรู้สึกเจ็บก็ดี
เจ้ยไม่
โอเคไหมแค่นี้เองรีดหูไล่ขึ้นมาหาตัวเองต่อด้วย
เอียงกลางกับ
นิ้ว
โป้งนวด
นิ้วกลางนิ้วนางก่อนนะครับใช่ไหมพอเราดึงเสร็จแล้วก็ปิดอย่างเงี้ยนะครับกดบริเวณตรงเนี้ยครึ่งแล้วก็ปิดลงไปพอตื้อๆปิดใบหูเลยนับ1 2 3 4 5ปิดบางคนก็จะพับเข้ามาปิดเขาไม่ปิดโอเคไหมปิดใบหูมันเราเป็นร้านตัดผมอ่ะต่อด้วย
เอียงคอทีละข้าง ถึงไหล่ผมจากขมับถึงต้นคอ
โอเคไหม
หาเจอไหม
ที่นิ้วเหมือนนี้ไปด้วยนะครับเอานิ้วโป้งก่อนไล่ลงมาโค้งคอ
แล้วเวลาไปนวดจริงๆก็นั่งเหมือนอาจารย์นี่เหรอ
ใต้นี้ก็กดบ่าหน่อยดึงขึ้นคลายบ่ายกบ่า นวดไปก็นวดกลับ แล้วก็ เกาหัวเกา พอเสร็จก็จะ โอเคไหม ไล่ลงมาเหมือนสระผมเลย เอียง
โอ้ยเล็กน้อย
จับ
แบบนี้แล้วปั๊บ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 
น่ากลัวมาก ฟินแล้วฟินแล้วทูฟิน
สบายไหม
ทำสมาธิอยู่
โอเคไหมไล่โค้งคอมา กล้ามเนื้อปลายบ่า
เป็นผีเป็นมีแต่คนน้ำแม่ บ่ได้กัน
ผ่อนคลายก็นวดไปนวดกลับ
เรียนสบาย
ใช้ปลายนิ้ว
คนละแบบ
เอาซื้อใหม่เลยเนาะ
โอเคไหม
เพื่ออันนี้โดยเฉพาะ
ต่อด้วย
รีดหน้าผากจากกลางหน้าผากถึงขมับ
นี่ก็คือ จากคิ้วถึงไหล่ผมรีดมา ขมับจุดที่หนึ่งเส้นที่สองก็ ประมาณ3แนว แนวที่3ก็ มาขมับ แล้วก็เริ่มนี่มาอันนี้ทำหนึ่งรอบใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทำรอบเดียว ต่อด้วย
โอ้โหกดกลางหน้าผากถึงกลางกระหม่อม สามช่วง ทำหนึ่งรอบ
อันนี้คือกดจากเนี่ยนะกดกึ่งกลาง โอเคไหม ช่วงที่หนึ่งนะครับช่วงที่สองสามก็ห่างกัน หนึ่งนี่กดพร้อมกันสองสามแยก โอเคไหม ต่อด้วย
พนมมือสับ
รวม ปลายมือเริ่มจากกลางไปหาด้านข้าง
นี่ไง วางก็คือกึ่งกลาง วางสับด้านข้าง
ไปแล้ว เจอขี่พักปกติ
หายใจเข้าลึกๆก่อน
แล้วก็ดันลูกค้าลุกขึ้น
ลูก
โอเคไหม
ลูกค้าลุก
นี่คือนอนก่อนนะครับอันนี้คือท่านวดทั่วๆไป แต่มันก็มีลูกเล่นเยอะพวกนี้เขาจะนวดกันเขานวดด้วยบ่านะครับรีดใต้โค้งคอเนี่ยมันก็นวดได้หมดเลย
อันนี้ไม่ใช่
เข้าใจไหม
หนังคออ่อน
ถ้าเป็นเลนล่างเขาจะดันอก สไลด์หน้าอกเนินอกนะครับอันนี้คุณไม่สาธิต ใช่ใช่เสร็จแล้วเขาจะวางกึ่งกลางกดลงก็จะหายใจโล่งกึ่งกลางกดเบาๆนะครับกด ใช่ นั่นแหละนะครับ อันนี้คือลักษณะว่ามันจะคลายนะครับพวกนี้หายใจมันจะโล่ง
อ๋อแขกทำให้
มันมีเยอะนะครับพวกนี้เขาก็จะประสานกัน
เมื่อวานหายใจไม่ได้
นะครับนวดได้หมดไหม พวกเนี้ยนะครับ
จำแบบนี้
นวดได้หมดเลย นวดหัว ฮะ
เอาเนี่ย
ได้นะครับพวกนี้
ดูกับพี่โก้ดูกับคีสนี่แหละ
คือเวลาอ่ะโทษทีทูเวลาอันนี้ก่อนนะครับ เวลานั่งอ่ะเขาจะอ่ะนอนลงมาเลยนะครับเขาก็จะนวดเลยนะครับ นวดตั้งแต่สันหลังสะบักมาก่อน
รับตั้งแต่แรกเลยเหรอคะโอ้ย
อาจารย์จอร์จยอดมาก
ปล่อยเลยนะครับ
ถ้ามันหนักมากนะคุณ
พวกเนี้ย เสร็จแล้วนวดได้หมดเลย
นวดไปคืนไป
นั่นดีอาจารย์
สบายไปไม่ชูสบงละ2,000แล้วแต่ละคนจ่ายมา
ไหว
เรานั่ง
กดยืดคอ
แบบนี้ก็มีอีกเนาะ
สวยจัง
นะ
โอเคไหมนี่กดลง
ถ้าเราทำได้เขาจะว่าเราดีมาก
ผีเสื้อกำลัง
อยากลอง
สับ
มีครูมีอาจารย์ไม่ได้ทำเป็นเลย
ก็เนี่ยเสร็จแล้วก็จะดึง
พอเห็นจับกูเป็นที่เป็นนะ อันนี้หนูทำเป็นอันนี้
เนี่ยเดี๋ยวทำให้ดู
ขาอ่อน
เห็นแบบอาจารย์เนี่ย
นะครับ มีคนหนึ่งอันวิกคู่กับวมื่น เขาใส่วิกมาเป็นลักษณะว่าเขามีปัญหาเกี่ยวกับไปเขาไป อะไรนะ ไปเข้าคีโมเสร็จผมมันร่วงนะครับก็เบิ้งเข้าไปมาผมแถกับผมเทียมเนาะเตเลอสลานวดมันจะดึง
ดึงปุ๊บ
โอ้มาเลยนะครับ
ทั้งยวง
ลูกค้าคือบอกไม่เป็นไรหรอกแต่เขาก็ไม่มาอีก อาย
กูโคตรเกลียดมึงเลย
คนนี้ใช่ไหมนะครับหยุมลักษณะการหยุมก็จะกดนะครับ อันนี้มันจะไปเส้นเลือดแดงนะครับเส้นเลือดฝอยใต้นี่มันจะได้
ถ้าเป็นแบบนั้นก็ไม่ทำแบบนี้ใช่ไหม
ไม่ก็เลี่ยงไป
แต่มันก็ดูรูอยู่นะคะ
ก็คือมันบอสังเกตหมอค่าคุย
หมอคุย
ใช่มัน
ดีไหม
ไม่ยากเลยถ้าจะทำเพราะเราเคยบ่อย
อุ้ย
เข้าใจ
ได้หมดเลยพวกนี้ไล่มา เน้นคอเนี่ยนะครับ บางคนเขาจะเอารีดคอเลยยาหม่องรีด
แล้วดูออก
ยังไงมันก็ไม่เหมือนของจริงหรอกเนาะใช่ไหม
ไม่เหมือน
เพราะว่าเขามาเนียนแล้วแต่เราว่ามันไม่เนียน
พอแล้วแค่นี้เนาะ
เอาเหรอคะ
นี่ลง
อะไร
แต่เราให้นวดตามพื้นฐานตรงนี้ก่อนแล้วค่อยไปประยุกต์ใส่เอาโอเคไหม นะครับพอเสร็จเขาก็จะมีลักษณะคือปล่อยไว้นะครับ แล้วก็ให้ลง
ครูก็นึกว่าตอนนี้นอนอยู่ชายหาด
แล้วหมอก็จะเดินขึ้นมา
เดี๋ยวขยะก็ลอยมา
อันนี้ก็ยืดหลัง
ใบไม้ก็ปลิวนะ
ขาหนีบเรา วางที่ขาหนีบ อ่ะโอนไม้แทนที่
หลังข้างหน้าข้างบนเลย
จับ จับ
ป้า
ยืดขึ้นมา
โอ้ย มี
เอาอีกคนมา
โอ้ผมว่าเห็นได้ถ่ายนี่นักเป็นตนาค่ะ
นักดอก
โอเคไหม
มันใส่แห้งเท่าหนมเอา
ครับ
อันนี้ไล่ภาษา
ได้อันนี้ทำได้ค่ะ
นะครับ
ตู้ปวดตัวบ้า
บินเวอร์ใช่ไหมพี่
อันนี้ถ้าเราไม่อย่างนี้มันน่าเกลียด
อันนี้หนูทำเป็นอะไร
แต่ข้อมันน่าเกลียดท่านี้ก็ไม่ใช้ ก็ไม่ใช้ท่าสุภาพ ขาลอง ขาเราลองกดแนวกึ่งกลาง
เป็นไง จึงตึงเลย
โอเคไหม
ตึงมากค่ะ
ตรึงไหม ตรึงไหมพี่ทูตรึงไหม
สัก3 ถึง 5 ครั้ง เรายืดเสร็จก็ จับ
พี่ก็แอคอยู่นานแล้วนะ
ถ้าตัวใหญ่กว่าเอาเข่าลงได้ไหม
ได้
อันนี้คืออุ้มแบบโอ้โอ้ อันนี้ก็ดูดีใช่ไหมถ้าทำได้
โอเคไหม
บางคนดันขาไม่ขึ้นเลยอาจารย์
จำช่วยกัน
ก็ไม่เป็นไรก็ตัด
เจ็บเหรอทู เจ็บไหม
ได้หมดเลยได้ ปึ๊บ
ช่วยกันเดี๋ยวเย็นที่เห็นหายโอเคป่ะ
เดี๋ยวให้ฝึกเนี่ย
อืม
ปึ๊บตัด เอาขาลองไว้ให้มันเอาขาเรานี่ดันให้มันตรง
ไม่ได้ทำกับพี่นี่มันจะเป็นไวเอาโอเคดูสู้
โอเคไหม
ได้วิวหน้า ดีค่ะ รู้สึกดี
จับ
จับผ้าขา หกตับ เอ้ยหกอัน
หกสี่ย้อน
ไขว้ข้อเท้า
อ๋อแบบนี้โอ้เป็นอย่างนี้ทำเป็น
โอเคไหม
นี่หน้ามัน
จับ
เอาอีกแล้ว
จับมือ
ลุกนั่งขึ้นมา
ล็อกเข่าให้มันตั้งก่อน
อันนี้ดึงอันนี้
ได้ไหม
พูดว่าไง พูดดิ
สามครั้ง
ยิงอีก
แล้วก็ปล่อย
ก็นั่ง
เสร็จแล้วก็ค่อย
ดีเนาะ
มานวด ไล่ท่านั่งเลยสักไปโอเคไหม ไล่ไป
คอนิ่งๆแขนยาวๆกดตับมา
แล้วค่อยมาใส่
ดีขึ้นเยอะเลย
โอ้ไม่เป็นไรค่ะ ดูได้อยู่
บางทีเขาจะนวดคลายศอกได้ โอเคไหม
อาจารย์หาอีกแล้ว
นะ
อาจารย์หา
ก็ดีขึ้นแล้วไง ใกล้จะหมด
หาก้อนใช่ไหม
หาสิบตังค์ก็จะ25สตังค์มาแจก
ครับ
เพื่อจะทัวถึงเอาไหนใช่ไหม
เดี๋ยวแล้วก่อน
เอา
เมื่อวานครูดึง
มาโดดผู้ว่า
หากระดูกคอมา
เออให้สบายไม่โดดมา
ตรงนี้โอเคไหมแล้วก็ไล่ขึ้นไปจนศอก
ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
แล้วก็
สาธุเขาพูดไทย
เปิดทั้งคู่ครับ อ่ะเราลองเข้าคู่กันดู